เพราะว่ามันเป็นการประกวดรังสดท้ายของหนูอะค่ะแล้วหนูอ่ะเหมือนไปพร้อมกับคำว่าสนามอารมณ์อ่ะมันก็เลยแบบเฮ้ยในแต่และวันเราซาเลนตัวเองมากว่าเราจะแต่งตัวยังไงเราจะใส่ชุดอ,อะไรดีเพื่อที่แบบอยากจะทําให้สายสพายของเราอา่ะแบบม,มันโดดเด่นเวลรที่อยู่กับเพื่อนหรือก,กับต้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างอยางมันเป็นลุกที่ทาให้หนูเล่งเข้ามาทั่วตำรวดในวิธี้ม่แใแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเอาลุกนี้มาปิดท้ายแล้วกันเป็นลุกแรกแล้วก็ต่อมาปิด้วยลสุดท้ายของการประวดแต่ว่าเป็นเระมนมีเสียแตกบางนก็ีเแตกไ่ใเรองาเลยค่ะคือมานตั้งๆยแล้วค่ะบางคนบอกว่าทำไมไม่มาลุกนี้ หนูมาลูกนี้แล้วทาไมไม่มาลุคนั้นแลหนูมาลุกนั้นทําไมไม่มาลุคน้น,นเราไม่สามารถทาตัวเองให้ถูกใจคนทุกคนได้หนูก็เลยเอาเป็นที่แบบว่าโอเคหนูอยากจะเป็นแบบนี้ละกันเพราะว่าการมาประกวดครั้งเนี้ยหนูแต่ละวันของหนูหนูตามใจตัวเองหมดเลยหนูจะบอกกับทุกคนเสมอว่าไม่ต้องคาดหวังะไรในตัวหนูเลยนะแม้กระทั่งแบบลงมากินข้าวหรืออะไรก็ตามอย่าคาดหวังกับตัวหนูถ้าวันหนึ่งมันจะไปได้ดีหรือวันหนึ่งมันสวยโอเคก็ค่อย ค่อยกีินให้ซมถ้าวันไหนแบบไม่สวยก็น่าได้ไม่ได<ช>้หนูไม่เสียใจเลยเพราะเราทำเต็มที่เต็มที่ยใช่หนูไม่เสียใจเลยในทุกๆนาทีวันนั้นที่เราอไห,ห้บนเวทีไม่ได้เสียใจแต่แค่หันไปเห็นแฟนคลับแล้วเขาหงอยกันหนูก็เลยแบบโอเคร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เสียใจเลยเพราะว่าทุกๆวันหนูทำเต็มที่แล้วจริงๆอ่ะพี่ถ้าวัานหนึ่งบอกว่าหนูอยากกลับไปแก้ไขอะไรไหมอยากกลับไป อยากกลับไปเออฉันน่าจะเดินที่ดีกว่านี้ไม่เลยรัุ้งหนาที่หรืทำเต็มที่จริงๆแขวนแล้วแต่ว่าใส่ออกอีเวนต์นะแขวนแขวนประกวดไม่ประกวดแล้วแต่ว่าแขวนใส่ใส่ออกอีเวนต์เหมือนเดิมส,ส่วนตัวเราอยากฝากแล้วน,น้องะอะกันนะ,ะ,ก,ะก็อยากอยากขอบคุณนะคะอยากขอบคุณด้อมดีกว่าอยากขอบคุณทูกๆเขาไม่ใช่แค่ด้อมอย่างเดียวแต่คนนอกด้อมด้วยหลายๆคนรู้จักุูมากขึ้น คนณหามากขึ้นอุ้มขอบคุณมากๆที่คอยซัพพอร์ตอุ้มขอบคุณแฟนนางงามทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกที่ลงประกวดนางงามจนถึงวันสุดท้ายวันนี้ในพายของนางงามผอุ้มมันจบลงแล้วจริงๆขอบคุณทุกคนติดชมค่ะมันอาจจะแรงไปบ้างแต่ว่าก็เข้าใจว่าก็คาดหวังก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หลังจากนี้ก็อยากให้ติดตามอุ้มมาค่ะในพาร์ทต่อๆไปเพราะว่าพาร์ทนางงามมนจบลงไปแล้วตอนนี้ก็เราเปิดประตูใบใหม่จะเป็นดาราสาวแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะอุ้มในฐานะก็ว่าเราอยากจะพาเพื่อนไปทีมมิสแกน์เป็นอะไรบ้างนะอันดับแรกให้นอนก่อนเหนื่อยยมกันหมดแล้วเนี่ยยมกิเดสกา้ากันหมดแล้วเดี๋ยวพอตื่นแล้วเดี๋ยวจะพาไปแน่นอนอยากพาไปกินซุปตาเพราะว่าหลายๆคนไม่เคยมาเลยอันนี้นี่นี่ มาบ่อยอยู่แล้วอยู่ใกล้ใกส้เด็อาร์อีเด็กอ ask me l i ล e feel like I, know, I want to you <I know. S 1> <because S 2> another a s t e o o t h a o g in 2019 it's delicious yeah I'm so bad with the names but the flavors amazing าอยากให้ทุกคนไป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมสเปรดทีมอินเตอร์เนชั่นป2023หลังจากนี้ก็งานแน่นงานแน่นเลยแต่และคนแต่และคนที่มาอยู่ยตรงนี้ปาป์าเลือกมาแล้วคารคเตอร์ที่แตกต่างกันแล้วก็แต่และคนมีความสามารถที่แบบออหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้เดี๋ยวฝากติดตามเพราะว่างานแน่นมากจริงๆหลังจากนี้อยากให้เป็นกลังใจนะคะนอกจากฝากติดตามอยากให้เป็นกลังใจให้กับพวกเราทุกคน เพราะว่ากว่าจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะฟ้านฟันต่างๆกันมาเยอะมากก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยพวกเราจะอัปเดตชีวิตนะคะการทำงานในเขตเมออินเตอร์เนชั่นแนลนะคะแล้วก็วานแพตฟอมของเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะเพิ่มยอดูติดตามพวกเราด้วยเนาะจริง